ครับวันนี้ก็มาดูเกี่ยวกับพระนะครับที่ว่า ค่อนข้างที่จะเก่า ไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับผมก็ ผมก็สะสมเป็นแบบ คือด้วยใจรักนะครับแล้วก็ใช้เรื่องงานเรื่อง เอ่อเดินทางความปลอดภัยนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเพราะเพื่อนๆก็ ถ้าชอบทางนี้ก็ลองศึกษาดูได้นะฮะครับผม ก็ของผมเนี่ยอันนี้ก็คือจะห้อยนะฮะประจำตัวอยู่แล้วก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะฮะของท่านสมเด็จโตนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะฮะ คือเนื้อเนี่ยจะสวยมากคือเดี๋ยวนี้พูดง่ายๆว่า หาตามแผงเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพระปลอมโอ้โหเป็นสิบสิบโรงงานเลย นะฮะตามท่าพระจันทร์สะพานพุทธแล้วก็ที่อื่นๆตอนนี้พูดง่ายๆว่า กระจายไปตามต่างจังหวัดแล้วครับผมผมไปดูเนี่ยราคาสูงมาก แต่ละองค์เนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ห้าพัน สมเด็จโตเนื้อชินพระล่วงลางปืนนะฮะครับผม ก็อันนี้ก็ ผมจะได้แต่พระเก่าๆมานะครับผม ครับผมก็อันนี้อุปกรณ์ก็จะมีกล้องนะครับ เนี่ยจะมีกล้องมีครีมที่เราจะใช้ ห่วงในการ ใส่เข้าสร้อยนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นประคำนะครับผมอันนี้ผมได้มานานแล้ว นะครับผม ประคำ จะเป็นเนื้อเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม นะครับผมผมผมจะผมได้มาพวงนึง เดิมตอนนี้ทำปลอมออกมาก็เม็ดละห้าสิบครับผม อันนี้ตอนแรกจริงๆเขา เอ่อจะ แกะขายแล้วพอดีผมไปเจอพอดีเลย ผมก็เลยเหมาเข้ามาทีเดียวอันนี้เก่ามากเนี่ย เนื้อจะเป็นเนื้อวัดระฆังเลย แต่ถ้าไปดูพระใหม่เนี่ยจะคนละอย่างเลยครับผมอันนี้ผมก็ได้มาพวงหนึ่ง ครับผม ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นพระนาดูนสองหน้าอันนี้ผมจะได้มาจากทางชาวบ้านนะครับผม เนี่ยครับผมจะเป็นสองหน้าเป็นพระเก่านะครับ ของเอ่อมหาสารคาม ก็คือพระเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองสามพันปีนะครับตั้งแต่สร้างประเทศไทยมาเลยครับผมเป็นพระเก่ามาก ครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสมัยอยุธยานะครับ พระ เอ่อเขาเรียกว่าพระ พระพระล่วงคางเขาผมไม่ได้พระอู่ทองคางเขานะฮะเป็นเนื้อชิน ครับผมแล้วก็จะเป็น พระท่ากระดาน นะครับเนี่ยครับพระท่ากระดาน ครับผม แล้วก็ ทางนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อชินนะฮะเนื้อชิน แล้วก็พระสม สมเด็จนางพญา นะฮะอันนี้เขา เขาตรงนะครับผมอันนี้เขาตรง ครับผมแล้วก็หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ครับผม แล้วก็เป็นพระเม็ดขนุน นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับที่ผมสะสมมานะฮะก็คือสะสมด้วยใจไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแท้ไม่แท้หรือว่าราคาจะเป็นสิบยี่สิบล้านล้านอะไรนะครับผมก็คือเราใช้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะเวลาไปทำการงานที่ต่างจังหวัดนะครับผม ครับผม ก็ส่วนด้านบนเนี่ย จะเป็นพระกุนาดูนนะฮะครับผมเนี่ย อันนี้ผมจะสะสมมานานแล้วเดี๋ยวนี้พูดง่ายๆว่า หาไม่ได้ละ องค์หนึ่งนี่ ไม่ต่ำกว่า สามสี่ พัน แต่อันนี้ผมผมได้แบบราคากันเองนะฮะ ผมได้แบบราคากันเองเนี่ยเป็นพระเก่าสวย เนี่ยอันนี้ก็ใหญ่อันนี้ใหญ่เท่าฝ่ามือนะครับ นะครับผม เพราะว่าเราเห็น คุณค่าของพระเครื่องก็คือ พระก็หรือคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยคือยุคร้อยปีหรือจะเป็นสองสามพันปีที่แล้วเนี่ย ท่านยังมีจิตใจที่เป็นศิลปะในการที่จะทำพระ ออกมาให้ลูกหลานเห็นในต่อต่อไปหลังจาก ที่ชีวิตท่านเสียนะครับผม ตรงนี้เองคือจุดที่ผมรักมากๆก็คือเป็นศิลปะของ ของคนไทยนะฮะโดยที่ชาติไหนเนี่ยไม่สามารถเลียนแบบได้ตอนนี้พม่าเขมรเนี่ยพยายามจะเอาจุดนี้เนี่ยคือมาเป็นจุดท่องเที่ยวนะฮะก็คือดึงดูดลูกค้าที่จะให้มาดูของเก่านะครับผม ครับ ก็ นายเทียนนะฮะมือเบสวง The Flower Band ปทุมคงคาเก้าศูนย์นะฮะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะรักษา วัฒนธรรมไทยนะครับผม ที่ดีงามเนี่ยเอาไว้ให้ลูกหลานดูนะครับผมก็ คิดว่าอันอันนี้เป็นเป็น ชิ้นเล็กนะฮะก็ถ้าเป็นชิ้นใหญ่เนี่ยก็คงต้องเอาไปตั้งไว้ที่โฮมสเตย์นครสวรรค์นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่เลยเนี่ยก็คือเหมาะแก่ให้ลูกค้าไปสักการะ ไหว้นะครับผมก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะ เช่าบูชาแต่ตอนนี้ถ้าบูชาใหญ่ๆมากของเก่าเนี่ย คือเราต้องเอ่อตรวจสอบดีๆก่อนว่าเป็นของโจรหรือของลักขโมยมาหรือเปล่าไม่นั้นก็อาจจะโดนเจ้าหน้าที่ ยึดทรัพย์หรือว่าปรับได้นะครับผมเราก็มาเล่นแบบ องค์ที่แบบว่าเล็กๆห้อยคอดีกว่ากระทัดรัดสบายๆเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะฮะครับผม รวยๆเฮงๆทุกท่านครับผมจากเทียนครับผมมือเบสวง The Flower Band ปทุมคงคาเก้าศูนย์เจ้าของบ้านหานจันงาม นครสวรรค์ครับสาขาน้ำตกคลองลานครับผมแล้วเราเจอกันครับแก๊งบิ๊กไบค์แก๊ง รถเก๋งรถกระบะ แก๊งดนตรีโอ้เย่